เมื่อลูกสาวถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมจนติดคุกอยู่ต่างแดน เขาจึงต้องทำทุกวิธีทางเพื่อสืบหาความจริง สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังอาชญากรรมระทึกขวัญเรื่อง Stillwater หนังปี 2021 นำแสดงโดยแมตต์เดมอน อาบิเกลเบรสลิน และคามิลคอสติน ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ หนังเริ่มต้นที่บิล เขาเคยทำงานให้บริษัทขุดเจาะน้ำมัน แต่ตอนนี้โดนปลดออกเพราะคนดูแลทิ้งงาน จึงจำเป็นต้องหางานใหม่ หลังบิลไปสัมภาษณ์งาน เขาก็แวะไปหาแม่ยาย เพื่อไปเอาของที่หล่อนจะฝากไปให้เอลิสัน หรือลูกสาวของเขา ซึ่งพอมาถึงสนามบิน เขาก็แวะซื้อเสื้อไปฝากลูก โดยขณะจ่ายเงิน เขาก็หันไปเห็นสร้อยคอ ซึ่งสลักชื่อเมือง Stillwater วางขายอยู่ด้วยหลังเดินทางมาถึงฝรั่งเศส บิลก็ติดต่อห้องพัก ซึ่งพนักงานต้อนรับก็จำเขาได้ เพราะเคยมาพักที่นี่ ขณะบิลนอนพัก เขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะห้องข้างๆเปิดเพลงเสียงดัง เขาจึงออกไปขอร้องให้พวกเธอเบาเสียงลง แต่พวกเธอก็หัวเราะและบอกฟังไม่รู้เรื่อง เพราะพูดอังกฤษไม่ได้ ทำให้เขาเซ็งมาก รุ่งเช้า บิลไปติดต่อขอเยี่ยมเอลิสันที่คุก ซึ่งพอถามไถ่สารทุกข์สุขดิบแล้ว เธอก็ขอให้เขานำจดหมายไปมอบให้ทนายทำให้เขาสงสัย แต่เธอก็ไม่ได้บอกอะไร แค่ย้ำว่ามันสำคัญเท่านั้น ด้านบิล เมื่อไปหาทนายแล้วไม่เจอ เขาก็กลับมายังที่พัก ทำให้พบกับเด็กห้องข้างๆที่เข้าห้องไม่ได้ เขาจึงพาเธอลงไปหาพนักงานต้อนรับ เพื่อขอกุญแจสำรอง จนทั้งคู่ได้รู้จักกัน โดยเธอมีชื่อว่ามายา ต่อมาบิลก็มาดักรอทนายที่ศาลเพื่อมอบจดหมายของเอลิสันให้ซึ่งพอทนายได้อ่านก็ไม่สามารถทำตามคำขอของเธอได้ ที่จะให้รื้อคดีใหม่ เพราะศาลคงไม่ยินยอม จึงแนะนำให้เธอจึงยอมรับโทษต่อไป เพราะน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด ขณะบิวกำลังเก็บข้าวของ แม่ของมายาก็มาขอบคุณ เรื่องที่ช่วยมายาไว้เมื่อวาน โดยพูดกับเขาเป็นภาษาอังกฤษ เขาจึงแซวกลับว่าฟังไม่ออก ทำให้เธออับอายที่เคยทำตัวแย่ๆ จึงขอโทษเขา และพร้อมจะช่วยเขาทุกเรื่อง หากเขาต้องการเขาจึงนำจดหมายของเอลิสันไปให้เธอแปล จนได้รู้ว่า มีคนมาเล่าเรื่องชายที่ชื่ออาคิม เคยแทงผู้หญิงตาย แล้วรอดคดีให้อาจารย์ฟัง เอลิสันจึงเชื่อว่าคนฆ่าลีน่าก็คือหมอนี่ เลยอยากให้ทนายช่วยรื้อคดี เพราะไม่อยากติดคุกอีกแล้วนั่นเอง เมื่อบิลมาเยี่ยมเอลิสันและเห็นเธอดูกระวนกระวาย เขาก็โกหกเธอว่าทนายจะช่วยรื้อคดีใหม่ให้ทำให้เธอดีใจมากต่อมาบิลได้ไปติดต่อนักสืบเอกชน แล้วก็เล่าเรื่องคดีของเอลิสันให้ฟังจนได้รู้ว่าเอลิสันเป็นแฟนกับลีน่า แล้ววันหนึ่งเกิดทะเลาะกัน เอลิสันจึงออกไปคลับ จนรู้จักกับชายที่ชื่ออาคิม แล้วหมอนี่ก็ขโมยกระเป๋าของเธอไป ซึ่งพอเธอกลับไปถึงห้องก็พบลีน่าเสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งพอเล่าจบเขาก็เพิ่งรู้ว่านักสืบไม่เข้าใจที่เขาพูดออกมาเลยทำให้เขาเซ็งมาก ด้านบิลเขาไปติดต่ออดีตตำรวจเพื่อให้ช่วยตามหาชายที่ชื่ออาคิม เพื่อเอา DNA มาตรวจว่าตรงกับ DNA ในที่เกิดเหตุหรือไม่ เพื่อลูกจะได้พ้นมลทิน แต่ค่าใช้จ่ายก็สูงเกินไป เขาจึงไม่มีปัญญาพอจะจ้างได้ เมื่อกลับมาถึงที่พัก บิลก็พบแม่บ้านได้เข้ามาทำความสะอาดที่ห้องข้างๆ เพราะครอบครัวของมายาได้ย้ายออกไปแล้ว ซึ่งมายาก็ได้ทิ้งจดหมายเอาไว้ให้กับเขาด้วย ต่อมาบิลก็ไปหาอาจารย์ที่เอลิสันเคยทำงานด้วย ซึ่งอาจารย์ก็รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เตือนเอลิสันเรื่องลีน่าจนทำให้เกิดเรื่องขึ้น จากนั้นก็มอบเบอร์โทรของเด็กที่น่าจะรู้เรื่องของอาคิมให้เขา เพื่อให้ไปติดต่อคุยกันเอง พร้อมยังให้เขาหาคนแปลไปด้วย เพราะหล่อนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ด้านบิลเขาหาซื้อหุ่นยนต์แล้วก็ไปถามที่อยู่ของมายากับพนักงานต้อนรับ จากนั้นก็ไปหาเธอ เพื่อขอให้เวอร์จิเนียหรือแม่ของเธอช่วยโทรนัดเด็กสาว ซึ่งพอโทรนัดให้แล้วและรู้ว่าเขายังไม่มีคนช่วยแปล เวอร์จิเนียก็อาสาเป็นล่ามให้ ระหว่างเดินทาง เมื่อบิลได้รู้ว่าเวอร์จิเนียเป็นนักแสดงละครเวที เขาก็บอกความรู้สึกของตัวเองที่ไม่เคยคิดอยากไปดูเพราะไม่รู้จะไปทำไมทำให้เธอถึงกับอึ้งไปทันที เมื่อเวอร์จิเนียช่วยบิลสอบถามเรื่องราวกับเด็กสาว สุดท้ายก็ได้รู้ว่า คนชื่ออาคิมมีตัวตนอยู่จริง แต่เพื่อนที่มาด้วยกันก็ไม่อยากให้เด็กสาวพูดอะไรไปมากกว่านี้ เพราะกลัวจะเดือดร้อน จึงพาหล่อนกลับไปทำให้บิลเครียดมาก เพราะอยากรู้จักหน้าตาของหมอนั่น เมื่อบิลไปเยี่ยมเอลิสัน เธอก็ขอให้เขาอยู่ต่ออีกหน่อย เพื่อจะได้ช่วยประสานงานกับทนายเรื่องคดีของเธอ เขาจึงตกปากรับคำกับลูกว่าจะช่วย ด้านบิลเขาตอบแทนความช่วยเหลือของเวอร์จิเนีย โดยการไปซ่อมอุปกรณ์ในห้องน้ำซึ่งพอซ่อมเสร็จ เธอก็เรียกเขามาดูรูปภาพที่เพื่อนของเธอไปขอ add friend เด็กสาวเอาไว้ ซึ่งก็มีรูปปาร์ตี้อยู่เพียบ จึงน่าจะมีรูปของอาคิมอยู่ในนั้นด้วย เลยอยากให้เขาเอาไปให้เอลิสันดู จะได้รู้ว่าอาคิมคือคนไหน แต่เขาก็ไม่ยอม สุดท้ายจึงต้องลองไปสอบถามกับเจ้าของคลับแทน ด้านเวอร์จิเนียกับบิล เมื่อได้เจอเจ้าของคลับ บิลก็อยากให้เจ้าของคลับ ช่วยบอกว่าอาคิมคือคนไหน แต่เจ้าของคลับก็จำไม่ได้ และโดยความเกลียดเด็กพวกนี้ เพราะสร้างแต่ปัญหา แถมยังไม่ใช่คนฝรั่งเศสจริง ๆ จึงถามว่าอยากจะให้คนไหนเข้าคุก เพราะจะชี้คนนั้นให้ พอเวอร์จิเนียได้ยินก็โมโห จึงพาบิลกลับทำให้บิลงุนงงจนทะเลาะกับเธอ และยิ่งเธอได้ยินที่เขาบอกไม่สนใจว่าใครจะต้องเข้าคุก ขอแค่ให้ลูกของตัวเองออกมาได้ก็พอ เธอก็สุดจะทนจึงไม่ยอมช่วยเขาอีกต่อไป ด้านบิลเขาที่ไม่รู้จะสืบต่อยังไง จึงนำรูปไปให้เอลิสันดู จนเธอพบรูปของอาคิม พอเขารู้จึงรีบเดินทางไปย่านที่เด็กสาวบอก เพื่อไปตามหาอาคิม แต่ก็เหมือนไม่มีใครรู้จักหมอนี่เลย จนกระทั่งกลุ่มเด็กแว้นได้เข้ามาทักและหาเรื่องเขา เขาจึงต่อสู้และป้องกันตัว แต่โดยที่พวกมันมีมากกว่า เขาจึงโดนรุมกระทืบ ทันใดนั้นชายที่เหมือนจะเป็นหัวหน้าก็มาห้ามพวกมัน แต่พอเห็นรูปของอาคิมก็หันไปถามกับมอเตอร์ไซค์ที่เพิ่งขี่มาถึงว่า รู้จักกันเหรอทำให้บิลได้เห็นคนที่ซ้อนอยู่ท้ายรถมอเตอร์ไซคันนั้นก็คืออาคิมนั่นเองด้านอาคิมมันไม่รู้จักบิลพรรคพวกเลยช่วยกันพาเขาเอาไปทิ้งไว้ที่ปั๊มน้ำมันก่อนจะขับรถหลบหนีด้านเวอร์จิเนียเธอรีบมาหาบิลที่โรงพยาบาลเขาจึงเอ่ยขอโทษที่ทำให้เธอต้องเดือดร้อนเพราะไม่รู้จักใครเลยนอกจากเธอ เธอที่เห็นสภาพของเขาจึงพาเขากลับมาพักที่บ้านครับเมื่อบิลไปเยี่ยมเอลิสันพอเธอได้เห็นสภาพของเขาก็เค้นถามกับเขาจนได้รู้เรื่องที่เขาโกหกเธอมาตลอดเพราะทนายไม่ยอมช่วยเขาจึงไปตามหาอาคิมเองจนถูกทำลายเธอจึงโกรธมากที่เขาทำให้หมอนั่นไหวตัวเลยอ่านหนีไปแล้วและก็ไม่อยากเห็นหน้าหรือคุยกับเขาอีกทำให้บิลเสียใจมาก4 เดือนต่อมาบิลได้หางานก่อสร้างทำอยู่ในฝรั่งเศสซึ่งพอทำงานเสร็จเขาก็ไปรับมายากลับบ้านแล้วก็ไปฝึกภาษาด้วยการที่ห้องเก็บเครื่องมือจากนั้นก็ไปทำอาหารให้เธอทานเนื่องจากตอนนี้เขากลายมาเป็นรูเมทของเธอกับแม่แล้วซึ่งมายาก็ดูจะชอบและสนิทสนมกับเขามากด้วยต่อมาทนายได้เรียกบิลมาพบเพราะเอลิสันจะได้รับการปล่อยตัวให้ออกมาใช้ชีวิตภายนอกเรือนจำได้1 วันเนื่องจากศาลต้องการให้ผู้ต้องขังค่อยๆปรับตัวและโดยเอลิสันไม่มีใครจึงต้องขอให้เป็นหน้าที่เขาแม้จะรู้ว่าเธอไม่อยากพบเขาก็ตามด้านบิลเขาพามายาไปเลือกซื้อเสื้อให้เอลิสันแล้วก็ซื้อให้กับมายาด้วยทำให้มายาดีใจจึงใส่มาอวดเวอร์จิเนียซึ่งได้พาแขกมาที่บ้านโดยเป็นผู้กำกับและคนเขียนบทที่เธอเคยเอามาบอกให้บิลฟังเขาจึงทักไปว่าจำได้เพราะเธอเคยพูดถึงทำให้หมอนั่นดีใจผิดกับเธอที่กลัวบิลจะแฉเลยรีบขอให้บิลไปจัดโต๊ะอาหารให้ หลังทานอาหารเสร็จบิลก็พามายาไปเข้านอนแล้วก็ออกมาเห็นเวอร์จิเนียกำลังจูบอยู่กับผู้กำกับจึงกลับเข้าไปในห้องของตัวเองซึ่งพอรุ่งเช้าพอเขาออกมาเจอกับเวอร์จิเนียก็ได้รู้ว่าผู้กำกับเพิ่งจะกลับไป ส่วนเขาวันนี้ก็จะไปรับเอลิสันออกจากคุกจึงอยากพามาที่นี่ซึ่งเธอก็บอกยินดีต้อนรับ เมื่อบิลล้างรถเสร็จเขาก็ขับไปรับเอลิสันทำให้รู้ว่าเธอยังโกรธเขาอยู่จึงไม่ยอมอ่านจดหมายที่เขาส่งไปเลยแต่อย่างน้อยวันนี้เธอก็ยอมออกไปกับเขาโดยเริ่มไปที่ซื้อดอกไม้เพื่อไปเคารพหลุมศพของลีน่าจากนั้นก็ไปว่ายน้ำเล่นยังเขตห่วงห้ามก่อนจะขึ้นมานั่งพักและคุยกับเขาจนเขาได้รู้เรื่องของเธอที่เป็นเลสเบี้ยนจริงตามที่นักข่าวเขียนเพราะอยู่กินกับลีน่าซึ่งเธอก็เล่าให้ฟังว่าพอลีน่าย้ายมาอยู่กับเธอหล่อนก็เริ่มไปนอนกับคนอื่นเธอจึงรู้สึกเหมือนถูกหลอกใช้จนทะเลาะกันแต่นั่นก็ไม่สำคัญเพราะแม้ลีน่าจะทำแบบนั้นเธอก็ยังคงรักและอยากอยู่กับลีน่า เมื่อบิลพาเอลิสันมาที่บ้านเธอก็ดูจะเข้ากับมายาได้เป็นอย่างดีโดยขณะที่เธอเห็นบิลเตะบอลเล่นอยู่กับมายาและเห็นเวอร์จิเนียดูจะให้ความสนใจบิลก็ได้เตือนให้เวอร์จิเนียอย่าคาดหวังอะไรมากเพราะเธอรู้ดีว่าพ่อเป็นคนยังไงเนื่องจากมีนิสัยเหมือนเธอที่เป็นคนไม่ได้เรื่องเหมือนกันทำให้เวอร์จิเนียถึงกับทำหน้าไม่ถูกเมื่อได้ยินเธอพูดแบบนั้น หลังบิลไปส่งเอลิสันและกลับมาเข้านอนสักพักเขาก็ได้รับโทรศัพท์จึงรีบออกไปทันทีพอได้รับแจ้งเรื่องเอลิสันพยายามจะฆ่าตัวตายโชคดีที่ช่วยเอาไว้ได้ทันแต่อาการก็ยังน่าเป็นห่วงเขาจึงอยู่เฝ้าและอธิษฐานเผื่อเธอและพอกลับมาเจอเวอร์จิเนียที่ยังไม่นอนเพราะรอเขาอยู่เธอก็เข้าไปปลอบเขาทันทีด้านบิลเขายังคงทำงานและอาศัยอยู่กับเวอร์จิเนียจึงคอยไปรับส่งมายาจนต่างฝ่ายต่างได้เรียนรู้ภาษาของกันและกันทำให้ทั้งคู่สนิทสนมกันยิ่งขึ้นซึ่งตอนนี้เอลิสันก็ออกจากโรงพยาบาลมาอยู่ที่คุกแล้วเขาจึงได้เข้าไปเยี่ยมเธอหลังบิลดูเวอร์จิเนียซ้อมบทละครเสร็จทั้งคู่ก็ออกไปหาอะไรกินด้วยกันซึ่งพอได้พูดคุยกับเธอเธอก็บอกข่าวดีให้รู้ที่เธอกำลังจะได้เล่นละครทีวีทำให้ได้เงินมากขึ้นแต่ก็จะมีเวลาให้มายาน้อยลงจึงต้องหาคนมาดูแลมายาเขาจึงอาสาจะดูแลให้เพราะยังไงซะก็ชอบมายาอยู่แล้วพอเธอได้ยินจึงอยากรู้ว่าเขาชอบเธอด้วยไหมจนต่างฝ่ายต่างเปิดใจกระทั่งตกลงจะลองคบกัน เมื่อกลับมาจากทานอาหารและจ่ายเงินค่าดูแลมายาให้พี่เลี้ยงแล้วทั้งคู่ก็เปิดเพลงเพื่อเต้นรำกันแต่มายาก็ยังไม่หลับจึงออกมาร่วมเต้นรำกับทั้งคู่ด้วย ด้านบิลกับเวอร์จิเนียทั้งคู่มีอะไรอะไรกันดังนั้นพอมายาเห็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะเปลี่ยนแปลงไปของทั้งคู่ก็ดีใจเนื่องจากชอบพอบิลอยู่แล้วนั่นเองหลังกลับมาจากโรงเรียนบิลก็พามายามาที่ห้องเครื่องมือซึ่งพอใช้เธอไปหยิบเครื่องมือเธอก็ไปเจอโต๊ะดูฟุตบอลทีมที่เธอชอบทำให้เธอดีใจมาก ขณะบิลพามายาไปดูการแข่งขันฟุตบอลเขาก็เหลือบไปเห็นอาคิมเข้าโดยบังเอิญดังนั้นหลังจบการแข่งขันเขาจึงพามายาไปดักรออาคิมแล้วก็ลักพาตัวอาคิมมาด้านบิลเขาไปติดต่ออดีตตำรวจเพื่อให้ช่วยตรวจหา DNA ทำให้อดีตตำรวจงุนงงว่าเขาไปได้เส้นผมมาได้ยังไงแต่เขาก็ไม่บอกเพียงแค่จ่ายเงินค่าทำงานให้ด้านมายาเธอรู้สึกสงสัยที่ช่วงนี้บิลไม่พาเธอเข้าไปที่ห้องเครื่องมือแต่ก็ไม่ได้ถามเซ้าซี้อะไรจนกระทั่งวันหนึ่งเธอก็เอ่ยปากถามกับเขาจนได้ว่าคนที่อยู่ในห้องเครื่องมือเป็นใครพอเขาได้ยินอย่างนั้นจึงขอให้เธอช่วยเก็บเป็นความลับเมื่อบิลไปเยี่ยมเอลิสันเขาก็พบเธอดูดีขึ้นมากเพราะทำใจรับเรื่องที่ต้องติดคุกได้แล้วทำให้เขารู้สึกแย่ที่เธอต้องติดคุกทั้งที่บริสุทธิ์จึงอยากให้เธอสู้แต่เธอก็ไม่อยากคิดมากเพราะตอนนี้ได้พบกับความสงบสุขแล้วนั่นเองด้านบิลเขายังคงจับอาคิมขังไว้ที่ห้องใต้ดินเพื่อรอผลตรวจ DNA ซึ่งอาคิมก็พยายามคุยกับเขาโดยบอกว่าตัวเองได้รับการจ้างวานจากเอลิสันตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อแต่พอได้ยินมันพูดถึงสร้อย Stillwater ก็ทำให้เขาอึ้งไป ขณะเวอร์จิเนียพาบิลมาร่วมทานอาหารกับเพื่อนๆเขาก็โทรไปหาแม่ยายเพื่อสอบถามถึงเรื่องสร้อยว่าเห็นเอลิสันยังใส่อยู่หรือเปล่าแต่แม่ยายก็จำไม่ได้จังหวะนั้นเองเวอร์จิเนียที่เห็นเขาดูจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจึงเดินเข้าไปสอบถามด้วยความเป็นห่วงแต่เขาก็บอกไม่เป็นไรพร้อมกับพยายามยิ้มเพื่อให้เธอคลายกังวล ต่อมาบิลก็โทรไปทวงผลตรวจ DNA กับอดีตตำรวจแต่อดีตตำรวจก็ไม่ยอมรับสายแถมยังปลอมตัวมาเป็นคนตรวจสอบอาคารเพื่อหลอกถามเวอร์จิเนียอีกว่าช่วงนี้พบอะไรผิดสังเกตที่ห้องใต้ดินหรือเปล่าหรือมีใครใช้ห้องใต้ดินบ้างไหม เธอที่สงสัยจึงปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็น พร้อมจะขอนามบัตรไว้ แต่หมอนั่นก็ไม่ให้และขอตัวกลับไป ขณะบิลจะพามายากลับบ้าน ตำรวจก็มาล้อมจับเขา เพราะต้องการตรวจสอบห้องใต้ดิน เขาจึงต้องพาไปดูด้วยความกังวล แต่พอไปตรวจสอบ พวกตำรวจก็ไม่พบใคร จึงพากันขึ้นมาสอบถามกับมายาและเวอร์จิเนีย โดยเวอร์จิเนียปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็น ส่วนมายาก็ช่วยบิลโกหกว่าลงไปที่นั่นกับบิลเกือบทุกวัน แต่ก็ไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติเลยทำให้สุดท้ายพวกตำรวจจึงต้องยอมปล่อยบิลไป เมื่อตำรวจกลับไป พอบิลได้คุยกับเวอร์จิเนียก็ได้รู้ว่าที่อาคิมไม่อยู่ก็เป็นเพราะเธอไปเจอจึงปล่อยตัวไปแล้ว ซึ่งเธอก็โกรธเขามากที่ทำให้เธอกับลูกต้องเสี่ยง จึงบอกเลิก พร้อมกับไล่ให้เขาออกไป ทำให้มายาเสียใจ ส่วนเขาเองก็เสียใจไม่แพ้กัน ต่อมาทนายได้มาแจ้งให้บิลทราบว่าศาลมีหลักฐานชิ้นใหม่ที่ทางอดีตตำรวจนำมามอบให้ จึงมีความเป็นไปได้ที่เอลิสันจะถูกปล่อยตัว แม้จะจับตัวคนร้ายไม่ได้ พอบิลได้ยินก็ดูจะไม่ได้ยินดียินร้ายอะไร จึงทำให้ทนายงุนงงไปอย่างมาก หลังบิลพาเอลิสันกลับมาที่สหรัฐ ทั้งคู่ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น ซึ่งในงานเลี้ยง พอเธอเห็นบิลไม่ออกไปคุยกับใคร จึงเข้าไปคุยกับเขา จนเขาอดถามเรื่องสร้อย Stillwater ที่เขาซื้อให้เธอก่อนจะไปเรียนที่ฝรั่งเศสไม่ได้ ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหนทำให้เธอร้องไห้ออกมา ก่อนจะสารภาพเรื่องราวทั้งหมด จนได้รู้ว่า เธอรักลีน่าแต่ลีน่านอกใจเธอ ดังนั้นพอทะเลาะกัน เธอเลยมอบสร้อยให้อาคิม เพื่อให้อาคิมเอาตัวหล่อนออกไป แต่ด้วยภาษาที่ยังสื่อสารได้ไม่ดี อาคิมจะเข้าใจว่าสั่งให้ไปฆ่าหล่อน พอเขารู้ความจริงและเห็นเธอเสียใจก็เลยเข้าไปปลอบเธอ รุ่งเช้า บิลพบเอลิสันมาหาเขาแต่เช้า เพราะนอนไม่หลับ ซึ่งพอทั้งคู่คุยกัน เธอก็ได้รู้ว่า เขายังคงคิดถึงเวอร์จิเนียและมายา เธอจึงแสดงความเสียใจกับเขา จากนั้นเธอก็มองดูเมือง โดยคิดว่าที่นี่ยังคงเหมือนเดิม ผิดกับเขาที่รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมอีกแล้ว สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของบิลที่พยายามจะช่วยลูกออกจากคุก จนไปรู้จักกับเวอร์จิเนียและมายา เลยก่อเกิดเป็นความรัก แต่พอช่วยลูกจึงยอมทำผิดกฎหมาย จับคนร้ายมาขังไว้ จนสร้างความเสี่ยงให้กับทั้งคู่ และถูกบอกเลิก แถมยังมารู้ความจริงภายหลังอีกว่า ลูกมีส่วนในการฆาตกรรม แม้จะไม่ได้ตั้งใจก็ตามที ซึ่งเขาก็ยกโทษให้ลูก แม้เรื่องนี้จะพังชีวิตใหม่ของเขา แต่เนื่องจากชีวิตปกติมันก็โหดร้ายอยู่แล้ว อะไรที่เสียไปจึงไม่หวนกลับมา ดังนั้นแม้บิลจะกลับมาอยู่ที่เดิม แต่อะไรๆมันก็ไม่เหมือนเดิม เนื่องจากต้องสูญเสียเวอร์จิเนียกับมายาไปนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Stillwater ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.6 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันโดยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ